ห้าอันดับเลขที่บ้านที่มีผีวิญญาณและสิ่งเร้นลับแฝงอยู่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ บ้านใครที่มีความรู้สึกว่าในบ้านมีแต่เรื่องแปลกๆแบบหาสาเหตุไม่ได้หรือมีสิ่งลี้ลับปรากฏให้เห็นบ่อยๆอาจเป็นเพราะว่าเลขที่บ้านเป็นแรงกระตุ้นซึ่งวันนี้เราก็มีวิธีการคำนวณเลขที่บ้านและความหมายของเลขที่บ้านพร้อมวิธีแก้ไขให้ความลี้ลับน่ากลัวของบ้านบรรเทาลงได้ เริ่มจากอันดับที่ห้าได้แก่บ้านเลขที่เก้าหรือรวมเท่ากับเก้าตัวอย่างเช่นบ้านเลขที่สี่ห้าก็นำสี่มาบวกกับห้าเท่ากับเก้าบ้านเลขที่สองสองทับสองสามก็นำสองบวกสองบวกสองบวกสามเท่ากับเก้า นี่คือความหมายของบ้านเลขที่รวมเท่ากับเก้าบ้านเลขที่เก้าเก้านั้นจะนำความสงบความเงียบความวิเวกวังเวงมาสู่สภาพแวดล้อมและนี่เองคือที่มาของสิ่งเร้นลับซึ่งเป็นไปได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางและผีพลังเหล่านี้จะทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวหรืออาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้แนะนำให้ท่านจัดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาในห้องที่สงบในพื้นที่ที่สงบหมายความว่าไม่ใช่พื้นที่ที่คนเดินผ่านไปผ่านมาตลอดหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชานี้ให้หันออกหน้าบ้าน อันดับที่สี่ ผลรวมเท่ากับห้าตัวอย่างเช่นบ้านเลขที่สี่หนึ่งก็นำสี่มาบวกหนึ่งเท่ากับห้าบ้านเลขที่ห้าศูนย์นำห้ามาบวกกับศูนย์เท่ากับห้าบ้านหลังนี้มีวิญญาณของคนเก่าแก่ผูกพันอยู่เจ้าที่ของบ้านหลังนี้ไม่ชอบความวุ่นวายดังนั้นสำหรับสามีภรรยาที่เข้าไปในบ้านเลขที่ห้าหรือรวมเท่ากับห้าอย่าแปลกใจว่าทำไมไม่มีบุตรทั้งที่ว่าท่านได้ไปปรึกษาทางการแพทย์หรือทำวิธีใดก็ตามก็ไม่มีเหตุผลเพราะบ้านเลขที่ห้านั้นเป็นบ้านเลขที่ไม่ชอบเด็กเนื่องจากเด็กเขาจะมีความซุกซนตามธรรมชาติของเขานำมาซึ่งความไม่เป็นระเบียบวิธีแก้ไขนั้นให้ท่านตั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาให้เป็นระเบียบหรือเป็นไปได้หิ้งพระบูชานั้นควรอยู่ในช่วงบริเวณหน้าบ้านและควรจะไหว้พระสวดมนต์ทุกๆวันพระปัญหาความเป็นอยู่ของท่านก็จะดีขึ้นสิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จ อันดับที่สาม ผลรวมเท่ากับเจ็ด ตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่ หนึ่งหก หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หก หนึ่งบวกศูนย์บวกหกเท่ากับเจ็ด บ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เหล่านี้คือความหมายของบ้านเลขที่เจ็ด บ้านหลังนี้จะเกิดความพลัดพรากสูญเสีย และจะเป็นที่กักเก็บวิญญาณ ต้องการใครบางคนที่มาทดแทนอยู่ในบ้านหลังนี้ วิธีแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ ท่านต้องใช้ของประดับตกแต่งภายในบ้านที่เป็นของเก่าที่เป็นเครื่องเรือนมือสองที่เป็นเนื้อไม้ และควรจะมีล้อเกวียนล้อเดียวมาจัดสวน เหตุที่ทำไมต้องเป็นล้อเกวียนล้อเดียว ก็คือเลขที่เจ็ดนั้นเป็นเลขที่ของการสูญเสีย การอยู่เป็นคู่จะอยู่ได้ยาก เจ้าที่ที่อยู่บ้านหลังนี้จะเป็นวิญญาณที่ประสบกับการสูญเสียพลัดพรากมาก่อน ถ้าท่านนำล้อเกวียนล้อเดียวมาตกแต่ง ล้อนี้จะแทนสภาพแทนการสูญเสียของคนภายในบ้าน ถ้าตั้งวางถูกตำแหน่งชีวิตความเป็นอยู่ของท่านจะเจริญรุ่งเรือง อันดับที่สอง ได้แก่บ้านเลขที่รวมเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้า เก้าบวกเก้าบวกเก้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด บ้านเลขที่ เก้าแปดทับหกสี่ แปดบวกเก้าบวกหกบวกสี่ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สำหรับคนเรานั้นเดินทางมาจากไหนก็ตาม สมัยก่อนมีศาลาพัก ซึ่งมักจะมีโอ่งน้ำฝน ซึ่งสมัยเก่าก่อนยุคก่อน ไม่มีใครอุตริเอาอะไรใส่เข้าไป ซึ่งโอ่งน้ำฝนนั้นมีไว้สำหรับคนเดินทางได้ดื่มกิน เพื่อทำให้ตัวเองนั้นมีร่างกายที่สมบูรณ์แล้วเดินทางต่อ ในส่วนของผีพลังของหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นั้น ถือว่าเป็นศาลาพักของผี วิญญาณสิ่งเร้นลับ ชอบความเงียบ ชะตาบ้านพยายามผลักคนออก หรือปลูกบ้านแล้วไม่อยากจะเข้าไปอยู่ ผีวิญญาณเหล่านั้นจะเข้าไปอยู่ และจะครอบครองบ้านหลังนี้อยู่ตลอดเวลา วิธีแก้ไข คือขอให้ท่านทำบุญบ้านทุก หนึ่งถึงสอง ปี และการทำบุญบ้านทุกครั้งให้ทำการจุดประทัดจำนวน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นัด ก่อนจะจุดให้ทำการบอกกล่าวเพื่อนบ้านก่อน การจุดประทัดทำให้มีเสียงดัง วิญญาณเหล่านี้จะตกใจและหายไป นอกเหนือจากนั้นหมายเลขสองคือน้ำ หมายเลขเจ็ดคือหิน จึงควรประดับตกแต่งทำเป็นสวนหินอยู่ภายในบ้าน จะช่วยทำให้ความทุกข์ในเรื่องของหนี้สิน ความทุกข์ในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงอาชีพ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองนั้นลดลงไป อันดับที่หนึ่งได้แก่บ้านเลขที่รวมเท่ากับ สามสิบ ตัวอย่างเช่นบ้านเลขที่ สามทับเก้าเก้าเก้า สามบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าเท่ากับ สามสิบ บ้านเลขที่ เก้าเก้าทับห้าเจ็ด เก้าบวกเก้าบวกห้าบวกเจ็ดเท่ากับ สามสิบ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่อยู่ปลายซอยแน่นอน สำหรับคนเราจะเดินเข้าทางประตูและโผล่หน้ามาทางหน้าต่าง ผีก็เช่นเดียวกัน ลักษณะจะมาหน้าต่างและประตู แต่เมื่อมาถึงซอยตัน ผีเหล่านั้นก็จะมาออรวมกันอยู่ที่บ้านนี้ มาขัดขวางการทำมาหาเลี้ยงชีพ ทำให้มีปัญหาอุปสรรคเสมอ สำหรับการแก้ไขฮวงจุ้ย คืออย่าทำให้บ้านหลังนี้เงียบ แนะนำให้จัดสวนเล็กๆ เน้นเรื่องธรรมชาติ จัดสวนเล็กๆ และมีน้ำไหล ให้มีเสียงน้ำไหลอยู่เสมอ หรือเป็นไปได้ให้จัดทำน้ำพุ น้ำพุเวลาขึ้น มีเสียง เวลาตกก็มีเสียง พอมีเสียงเหล่านี้ วิญญาณก็จะไม่มาอยู่ อาจใช้น้ำพุไม้กระดกแบบญี่ปุ่น กระบอกไล่กวาง แต่ก็ให้เช็คให้ดีว่าเสียงนี้ทำให้รบกวนจิตใจหรือไม่ ถ้ารบกวนให้ใช้เป็นน้ำพุ ขอบคุณเนื้อหาจากอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ